แล้วเพิ่นเธอเพิ่นได้เฮ็ดบุญนั่น
กราบนมัสการปู่
แต่ว่า
มาถึงกันเด้อครับเด้อมาหอดปูนะครับ ปูด้วงนะครับ เพราะว่า FC สายบุญนะครับ โทรด่วนมาจากอุบลนะครับ คุณพ่อสายบุญถ้าโชคดีมีโชคลาภนะครับ ว่าจะมารวมทำบุญ กับปู่ด้วงนะครับ อยู่ที่วัดป่า แสงอรุณเทพนิมิตรนะครับ สาธุเอาเด้อครับเดี๋ยวขอโชคดีมีโชคลาภนะครับตำลาววันนี้นะครับ กับปู่ด้วงนะครับ ตัวยักษ์ชุดปู
เนี่ยก็แปดสุดคือเก่า
8ชุดคือเก่า ปูให้เฉพาะ2ตัวนะครับเนาะ3ตัวปูมักตัวใด
มันจะเป็นตัวกลับเด้อ
ฮะ
เพราะว่ามันเป็นตัวกลับนะ
ได้ครับ
มาตัวใดนั่นมันจะเป็นท่าขี้เนี่ยกลับให้มันเป็นท่าขี้ก็พอแล้วนะ
ครับ
ไล่แล้วโยมโอ้อัน
กลับเอาเด้อปูบอกว่า
FC
ค่ะ
<laughs> ปูให้8ชุดให้กลับเอานะครับ
กราบนมัสการปู่ด้วงนะคะ FC
มาถึงแล้วเด้อครับเด้อคุณพ่อสายบุญนะครับโทรด่วนมาจากอุบลนะครับมาฮอดปู่ด้วงนะครับสำหรับแนวทางตำลาววันนี้นะครับ
การค่ะ ค่ะ จะได้นะคะปู่มื้อนี้
16 36
1636
56
56
76
76ค่ะ
96
96ค่ะ
กลับเอา
ค่ะ
สายหนึ่งกับสาย30 50 70 90กลับเอา มันจะเป็นท่ายขี้มานี่นี่มาแรงนี่
ค่ะ
มันท่ายคู่มาแล้ว เมื่อวันศุกร์กันเนาะ
วันนี้ท้ายขี้
ตำลาวนะคะ FC
นาขี้ว่าปูเนี่ย
มาขี้แต่ว่ามันสิบ่มันสิเป็นท่าย
ครับ
เอา24โตน้ำจะบ่ผิดผาด
มันต้องเป๊ะวะครับ
เอาชุดเต็มปู
24โตได้ขี่ไปเลยนะ
ครับ นี่ก็เป็นต้นตำรับของปู่ด้วงนะครับ ปู่ด้วงเขียนให้มาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะลอกให้อีกที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเอาชัดเจนนะครับ เอาให้ชัดเจนนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางของปู่ด้วงนะครับ ลุดกะลุดบ่หลายวิกนะครับบ่หลายงวดนะครับ ผู้ใดมาติดตามก็ขอให้โชคดีนะครับ วันนี้นะครับ เป็นวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ 23 มิถุนายน 2568 นะครับ
อย่ากวนอย่ากวนค่ะ
ไปไหมอีนอดไปไหม ไป
ปู่ด้วงก็ให้มา8ชุดนะครับ 16 36 76 96 30 50 70 และ 90 นะครับ ผมแล้วก็ปูอยู่วัดป่าเมื่อเขาวัดป่าก่อน
บ่ได้ไปบ้านจั
บอกครับ
งไป
วันนี้ไม่ได้ไปวะคะ
นี่บ่ได้ไป
ปูก็มีสองวัดทั้งวัดป่าแสงอรุณทั้งวัดบ้านนะครับ
ดูแลหลายหม่องหลายบอน
ดูแล
ดูแลเนาะFC เดี๋ยวรอ บุญธรรมนะคะจดตัวเลขให้กับ
นะ
FC นะคะสำหรับตำเล่าเนาะ
เดี๋ยวจะ เอาให้ชัดๆนะครับ ตัวเลขของปูนะครับ ขอขอบคุณสายบุญนะครับ ทุกท่านนะครับที่มาติดตามนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของปู่ด้วงนะครับ อันนี้เป็น วันจันทร์วันนี้นะครับ ไปตำลาวเด้อครับเด้อ ตำลาวกับปู่ด้วงนะครับ ในวันที่วันจันทร์ที่ 23 มิถุนายนนะครับ
มื้อนี้สิไปวัดป่าอยู่บ่ปู่
บ่แหละ
บ่
แลงจังไปสวด
ค่ำๆบ่ค่ะ
ไปสว
เย็นๆเนาะ
ดอภิธรรมแลง
ค่ะ อ๋อมื้อแลงสวดอภิธรรมบ้านเฮานี่บ่
บ้านคนแหละ บ้านหนองแสงไปแหล้ว
โอ้บ้านหนองแสง แม่รถผู้ใดมาแล้วบ่ได้มาส่งนะ เฮ็ดใหม่ก็สูงเฮ็ดสูงดีอยู่ค่ะดีก็เฮ็ดต่ำในหลังคา
เอาไว้ยามมันเฮาประ ยามเฮาประดับประดา รถเรือยามเฮาเป็นการเป็นงานน่ะมันฝนสิตก
มันสิสวยเนาะ
ก็เลยเอามาเฮ็ดไว้
ยามเพิ่นเฮ็ดงานเฮ็ดการประดับรถกะฝนตกก็ยังเข้ามาเฮ็ดงานได้เนาะ
เขามาเฮ็ดอยู่พี่
ค่ะ เตรียมการไว้หมดเนาะปู่ ปู่เล่าหลอบขอบ
เขาผัดมาจั่งใดเขาคือจั่งบ่มาหาเฮา
<laughs> บ่เห็นปู่ได้
เขามาเฮ็ดมาหาเจ้าที่เจ้าทางจั่งใดน้อ
มาเด้อขายน้ำนะมาทางพีเด้อค่ะบ่เห็นปู่ย่างไปกุฏิพุ่นนะคะ เพิ่นนึกว่าปู่อยู่อั่น ในพุ่นทางพุ่น FC นะคะสำหรับวันนี้เนาะก็เป็นแนวทางนะคะของปู่ด้วง วันนี้จะมีอยู่8คู่ป่ะคะ
อืม
3ตัวมีบ่ปู่มื้อนี้
บ่มี
ปูเฮ็ดเฉพาะ2ตัวนะปู
สองตัวที่หนึ่ง
ก่อนอื่นก่อนจะมาดูตัวเลขแนวทางของปูด้วงให้ไปตำเล่าวนะครับ
มันกระทัน กระทั นหันเนาะ
ครับ
เจ้าหรือบ่บอกว่าที่กี้
ไม่ได้โทรมาเนาะค่ะปู
แอดมินจะขอบอกบุญนะครับ งานกฐินนะครับของปู่นะครับวันที่18เป็นวันรวมนะครับวันที่ 19เป็นวันทอดกฐินนะครับ
ค่ะ ทอดถวาย
ทอดถวายนะครับ18 19 ตุลาคม 2568 นะครับอ่ะก็ขอให้คุณพ่อสายบุญนะครับ
เอา ตุลาบ่บ่แม่นพฤศจิกาบ่
ตุลา
ตุลาครับว่าพิษหรอกครั้บ
โอ โอ้เอาผิดไปนั้น
เพราะว่าบุญธรรมนะจดไว้อย่างดี <laughs> อ่ะสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ
วงกลมตัวใดบ่ครับปู วงกลมตัวใดบ่คะ มีวงกลมบ่
วงอยู่บ่เอ่ย
ปูให้เน้นตัวใดพิเศษมักพิเศษนะคะ เอาปากกาวงให้นะ
อ่ะสำหรับคนทุนหน่อยเพื่อปูคุณเมตตานะครับอ่ะปู
เพื่อ FC เพิ่นโชคเพิ่นหมาน
ถูกถูกนะครับปูว่าถูกถูก
อ่ะ วงให้แล้ว สองตัว
36 กับ 76 นะครับ
กลับแน่เด้อกลับแน่เด้อไปความโค้งมา
วันนี้ 36 กับ 76 อย่าลืมไปกลับเด้อ FC
ความโค้งเนี่ยกลับขึ้นมาเด้อ
ขามโค้งแล้วกลับมากลับเอาเด้อปู
ข้ามไปแล้วให้กลับขึ้นมาอย่าข้ามไปแล้ว
ครับ
ลืมได้นอปู
ไหมลืมทางมาดิ
สำหรับ FC ที่ติดตามตัวเลขแนวทางของปู่ด้วงนะครับ
พอน้ำแดงคนทำ
อ่ะอาเจเอาน้ำกันอาเจ
เอามาเอาลง
เอาลงรางเลยบอกเจ
เอาลงรางหน่อยไหม
เอาลงให้สนิท
เหยียบไว้เนาะ FC เหยียบไว้นะคะ
ปูให้มา8ชุดนะครับ1661 3663 7667 9669 30 03 50 05 70 07และ9009นะครับ ปูดวงให้มา
FC นะคะสำหรับท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ
8 ชุดนะครับ
วันนี้ก็ แบ่งปันแนวทางนะคะตำราวของปู่ด้วงนะคะ เข้าบ่ได้มาตาม3 งวดบ่ปู
อืม
อาทิตย์หนึ่งเหรอครับ
บ่ได้มาตามประมาณ
เพราะว่าเดินทางไปบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษเพิ่งกลับมาครับกลับไปนอนกันหลายคืนนะครับ
เพิ่งมาถึง FC ก็ว่าให้มาตามตัวเลขของปูแน่นะคะ FC ก็เลยได้เฝ้ามานะคะเมื่อนี้เป็นวันจันทร์เด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 23 นะคะ มิถุนายน พ.ศ. 2568 นะคะ เดี๋ยวไปเที่ยวเพื่อนบ้านด้วยกันนะคะ ขาไปเด้อพี่น้องขาไปตำเล่าวนะคะ FC 16 นะคะ 16 ก็อย่าลืมนะคะ ไปกลับด้วยเนาะจะเป็น 1661 3663 7667 9669 3003 5005 นะคะ 7007 9009 นะคะสำหรับวันนี้เนาะ สำหรับตัวพิเศษนะคะ พิเศษนะคะ ชอบเป็นพิเศษนะคะของปู่นะคะ จะมี 36 แล้วก็ 76 นะคะแคปหน้าจอไว้นะคะ FC ขอให้โชคดีมีโชคลาภเฮงๆ ปังๆรวยๆเด้อพี่น้อง
FC สายบุญนะครับ ตัวเลขแนวทางของปู่ด้วงนะครับ ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อตำลาววันนี้นะครับตำแบบด่วนๆนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงนะครับขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ เย็นนี้นะครับ มารอลุ้นกันนะครับก็อย่าลืมมาร่วมทำบุญด้วยครับเด้อปู่เพิ่นก็มีงานกฐินนะครับ ในวันที่ 18 และวันที่ 19 ตุลาคม 2568 นะครับ ร่วมทำบุญด้วยกันนะครับทำบุญเพื่อหนุนดวงนะครับ ปู่เพิ่นก็จะไปสร้างอุโบสถนะครับ อุโบสถปู่ได้สร้างไว้แต่ยังบ่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ยังขาดปัจจัยอีกมากนะครับก็ซอยกันตั้งจิตอธิษฐานขอพรขอโชคลาภเป็นน้ำกันด้วยครับเด้อสำหรับแนวทางตำลาวปู่ด้วงวันนี้นะครับถ้าโชคดีเดี๋ยวแอดมินจะมาตามให้นะครับ วันจันทร์ขอก่อนเด้อปู่เด้อจะไปขออาทิตย์นี้ก็ขอ3มื้อจันทร์พุธศุกร์นะครับผู้ใดเข้ามาก็สาธุเอานะครับ
ตำราของปู่ด้วงค่ะ FC วันที่ 23 มิถุนายน 2568 นะคะ
ขอบคุณคุณพ่อสายบุญที่โทรด่วนมาจากเมืองอุบลนะครับ ก็ขอให้คุณพ่อและ FC ทุกท่านนะครับ ที่มาติดตามตัวเลขแนวทางของปู่ด้วงนะครับ ก็ให้โชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อวันนี้นะครับตำลาวนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ ขอให้โชคโชคมั่นหมานเด้อครับเด้อสวัสดีครับ